มาตั้งไว้เพื่อบูชา บูชา คุณพระพุทธ บูชา คุณพระพุทธผู้ได้ตรัสรู้มา มาลา ดวงดอกไม้ มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา บูชา คุณพระธรรม บูชา คุณพระธรรมผู้ได้นำคำสอนมา มาลา ดวงดอกไม้ มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อ บูชา บูชา คุณพระสงฆ์ บูชา คุณพระสงฆ์ผู้ดำรง พระวินัย คุณพระไตร ทั้งสามนี้ คุณพระไตร ทั้งสามนี้ พวกข้านี้ ขอบูชา นำมา ได้พร้อมแล้ว นำมา ได้พร้อมแล้วทั้งดวงแก้ว อัญชลี ขอให้ พวกข้านี้ ขอให้ พวกข้านี้ มีความสุข ทุกเมื่อเทอญ
ปาเจ ราจาริยาบุสาโค ปาเจ ราจาริยาบุสาโค